โอบามานะคะส่งอีเมลถึงแพทย์ของทำเนียบขาวนะคะถึงความชราภาพของไบเดนค่ะซึ่งนายแพทย์คนนี้นะคะก็ออกมาบอกว่าดูทรงแล้วเนี่ยไบเดนน่าจะอยู่ไม่ครบเทอมนะคะโดยในเช้าวันนี้ค่ะข่าวพาดหัวหนึ่งของ อาร์ ที เลยนะคะข่าวแรกเลยค่ะก็มีรายงานว่าอดีตแพทย์ของทำเนียบขาวนะคะนายแพทย์จอห์นสันเนี่ยนะคะซึ่งเขาเคยเป็นแพทย์ประจำทำเนียบขาวค่ะเป็นหมอประจำตัวของประธานาธิบดีสำคัญสำคัญทั้งนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ค่ะบารักโอบามาแล้วก็จอร์จ ดับเบิลยู บุชด้วยนะคะก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์แล้วล่ะค่ะว่าดูจากรูปทรงแล้วเนี่ยนะคะไบเดนน่าจะอยู่ไม่ครบเทอมค่ะดังนั้นแล้วไม่ต้องพูดถึงสมัยที่สองนะคะว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปซึ่งก็ไปสอดคล้องกับโพลล่าสุดคะแนนนิยมของเขานะคะที่ดิ่งลงในทุกขณะเลยล่ะค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะการเยือนซาอุดิอาระเบียเพื่อที่จะไปขอน้ำมันเนี่ยแหละค่ะแต่ทางด้านของชาวสหรัฐนะคะกลับมองว่าจะยิ่งทำให้คะแนนนิยมกลางเทอมเลือกตั้งของเขาในเดือนพฤศจิกายนนี้ยิ่งดิ่งลงค่ะ เช้านี้นะคะสื่อ อาร์ ที รายงานค่ะว่าอดีตแพทย์ประจำทำเนียบขาวนะคะได้เปิดเผยว่าประธานาธิบดีสหรัฐน่าจะอยู่ไม่จบวาระนะคะเพราะว่าสภาพจิตใจของเขาแล้วก็ร่างกายของเขานะคะด้วยความชราภาพค่ะเราจะเห็นได้จากแนวความคิดนะคะนโยบายต่างๆของเขาที่ตอนนี้เรียกได้ว่าออกทะเลไปไกลแล้วล่ะค่ะแล้วก็ทางด้านของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาซึ่งเป็นลูกพี่เก่าของไบเดนเนี่ยนะคะซึ่งไบเดนเองก็ได้เป็นรองประธานาธิบดีสมัยโอบามาเนี่ยก็ได้ช่วยงานโอบามามาเยอะแยะมากมายนะคะเรียกได้ว่าเป็นพี่เลี้ยงค่ะเป็นมือขวาให้กับโอบามานะคะแต่ว่าในวันนี้ค่ะโอบามาเองถึงกับต้องออกตัวด้วยตัวเองเลยนะคะส่งอีเมลถึงนายแพทย์ประจำทำเนียบขาวคนนี้ล่ะค่ะโดยเขากล่าวว่าประธานาธิบดีโจไบเดนแห่งสหรัฐเนี่ยนะคะน่าจะไม่ผ่านพ้นช่วงที่เหลือของเทอมแรกค่ะเนื่องจากความคิดของเขานะคะแล้วก็ความชราภาพของร่างกายของเขาเนี่ยแหละค่ะก็หมอคนนี้นะคะเป็นนายแพทย์รอนนี่แจ็กสันค่ะซึ่งเป็นแพทย์ประจำทำเนียบขาวนะคะเป็นอดีตหัวหน้าแพทย์ค่ะเขาบอกว่าความชราภาพของไบเดนเนี่ยแสดงออกมาเต็มรูปแบบหลายปีที่ผ่านมาแล้วนะคะแล้วก็เขาอาจจะไม่เหมาะสมที่จะเป็นประธานาธิบดีของเราอีกต่อไปค่ะแล้วก็ยังมีหลายเสียงเรียกร้องนะคะให้เขาลาออกอีกด้วยล่ะค่ะ แจ็กสันนะคะเป็นแพทย์ประจำตัวของอดีตประธานาธิบดีบารักโอบามา โดนัลด์ทรัมป์ จอร์จ ดับเบิลยู บุชนะคะได้ให้สัมภาษณ์ไว้ใน Fox News ล่าสุดเลยละค่ะ เขาบอกว่าโอบามานะคะได้ส่งอีเมลถึงเขาค่ะ เพื่อที่จะให้ตรวจเช็คทางด้านความสามารถของไบเดนนะคะ ก็เพราะว่าเป็นเรื่องของอายุความชราภาพตามวัยของเขาเนี่ยแหละค่ะ ทั้งก็ร่างกายแล้วก็จิตใจนะคะ แต่ปัญหาเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเขาจะต้องดำรงตำแหน่งประธานาธิบดีสหรัฐ ซึ่งเป็นมหาอำนาจอันดับหนึ่งของโลกในเวลานี้ค่ะ ก็ยังต้องอยู่ในตำแหน่งถึง
ค่ะ
สี่ ปีนะคะ ตอนนี้ก็เดินทางมาได้ถึงเพียงแค่ครึ่งทางเท่านั้นเองค่ะ ไม่ต้องพูดถึงสมัยที่สองนะคะ ล่าสุดนี้ละค่ะ ที่ทำเนียบขาวก็ออกมาบ่นอุบเหมือนกันนะคะ ว่าเจ้าหน้าที่ต้องทำงานแบบกระทันหันค่ะ มีการเปลี่ยนกำหนดการต่างๆของการเดินทางของประธานาธิบดีกำหนดการงานต่างๆ หมายงานต่างๆนะคะ เพื่อให้สอดคล้องกับไบเดนในวัย เจ็ดสิบเก้า ปีนะคะ การเยือนตะวันออกกลางในครั้งนี้ไปอิสราเอลไปซาอุดิอาระเบียก็ต้องลดวันลงนะคะ เพื่อให้เหมาะสมกับอายุเขาแล้วก็สุขภาพของเขาในเวลานี้ด้วยนะคะ แต่ก็ยังไม่วายค่ะ ล่าสุดไปกล่าวสุนทรพจน์ที่อิสราเอลนะคะ ก็โป๊ะแตกขึ้นอีกแล้วค่ะ ใช้คำผิดนะคะ ก็วงแตกกันทีเดียวละค่ะ แล้วก็หมอก็ยังบอกนะคะ ว่าไบเดนเองก็มีท่าทางนะคะของคนแก่นะคะ เป็นธรรมดาของเขานะคะ ก็เลยทำให้บางครั้งเนี่ยอาจจะละเลยดูเหมือนกับเกี่ยวกับเรื่องของมารยาททางสังคม ซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเขาไม่มีมารยาท แต่เป็นเพราะความชราภาพของเขาค่ะ การพูดจานโยบายต่างๆ คำพูดต่างๆ ก็ดูวนไปวนมาซ้ำไปซ้ำมานะคะ แล้วก็วิธีความคิดต่างๆค่ะก็เป็นไปตามวัยอะนะคะ ซึ่งปัญหาประเด็นนี้เนี่ยเดโมแครตรู้ดีตั้งแต่เมื่อ สอง ปีที่แล้วที่ลงสมัครรับเลือกตั้งนะคะ เขาถึงได้ตั้งรองประธานาธิบดีแฮร์ริส กัมลาแฮร์ริสนะคะ แต่ดูเหมือนว่าเธอก็ไม่ได้รับความสนใจเท่าที่ควร ส่วนผลงานเนี่ยแทบจะไม่ออกสื่อเลยละค่ะ ด้วยประเด็นนี้นะคะ ก็ทำให้รีพับลิกันค่ะ ฐานเสียงต่างๆเนี่ยเขาก็ต้องการลุงตั้มนะคะ ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะแล้วก็ล่าสุดนะคะ ผลสำรวจของ Yahoo News เนี่ยแหละค่ะ ที่เผยแพร่ไปเมื่อวันพุธที่ผ่านมานี้เองนะคะ พบว่ามีเพียงแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองค่ะ ที่เห็นด้วยให้กับไบเดนนะคะ ลงเลือกตั้งสมัยที่สองแล้วค่ะ ในปี สองพันยี่สิบสี่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์
ค่ะ
นะคะ เห็นด้วยค่ะ ที่เขาจะไม่ลงเลือกตั้งในสมัยที่สองค่ะ ซึ่งก็นับว่าเป็นตัวเลขที่แย่ที่สุดสำหรับประธานาธิบดีจนถึงปัจจุบันนะคะ และล่าสุดกบทามก็ยังมองว่าการเดินทางเยือนซาอุดิอาระเบียเนี่ยก็ทำให้ชาวอเมริกาไม่ปลื้มนะคะ แล้วก็ยิ่งจะเป็นตัวดึงคะแนนเสียงเลือกตั้งกลางเทอมเขาลงไปอีกค่ะ ถึงแม้ว่าเขาจะมีเจตนาดีเพื่อที่จะไปขอน้ำมันจากซาอุก็ตามค่ะ